สวัสดีค่ะ ยายกุ้งมาแล้วค่ะ ยายกุ้งจากสำนักข่าวนกกระจอก บอกนกกระจิบ มารายงานคือเก่าค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแห่งความหวังความฝันของใครหลายๆคนนะคะ มื้อนี้สิมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เฮามาเข้าเรื่องเข้าประเด็นกันดีกว่าค่ะว่ามื้อนี้ บอสบอยพร้อมวงใจเกินร้อยเพิ่นสิไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองบัว ตำบลขามเปี้ย อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะ โดยมีซ้อแอนอรดีคนสวยไปเป็นแขกรับเชิญค่ะพี่น้องรับประกันความฟินความมั่นความฮาความสนุกสนานฟินจิกหมอนขาดกระจุยกระจายแน่นอนเลยค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสิอยู่ใกล้ๆนะคะอาจังหวัดร้อยเอ็ดกะไปเป็นกำลังใจให้บอสกับซ้อได้นะคะ ไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นหลายๆเด้อค่ะนะคะ ก็เอามาแจ้งให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ รับประกันโดยบอยศิริชัยนะคะ เพิ่นก็แสดงเต็มรูปแบบค่ะ เต็มรูปแบบเต็มโชว์นะคะ สอดแจ้งจ้างป้างว่าซั่นพี่น้องค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่แถวๆนั่นอยู่แถวๆอำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดหรือใกล้เคียงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้บอสกับซ้อเด้อค่ะ เพื่อสิมาเติมความหวานเติมน้ำตาลในชีวิตเฮาค่ะนะคะ กลับมาฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ยายกุ้งนำด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย